หลวงตาทำบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เพื่อหวังว่าสถานที่ตรงนี้ นะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยว นะ สถานที่ตรงนี้เป็นที่ทำลายกิเลสอาสวะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เนาะต้องอาศัยความสงบสงัด ผู้ที่จะเดินทางไปในทางเดียวกันคือ เดินตามทางเดินตามรอยของพระพุทธเจ้าเดินตามนำเอาพระธรรมวินัยมาลงมือทำหลวงตาว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่ฝึกพระอริยะให้คนเป็นพระอริยะมากกว่าไม่ใช่ว่าฝึกคนเป็นเปรตเป็นผี ฝึกคนให้เป็นพระ มีแต่ศีลแต่ธรรมเท่านั้นแหละ ที่ทำให้คนต่างจากสัตว์ ไม่สนใจหรอก ใครจะร่ำจะรวยใครจะดีจะเด่น เราสนใจแต่นักปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะ